ระหว่างทางนะคะ กระต่ายก็ผ่านร้านขายของมากมายค่ะ แวะซื้อน้ำผึ้งขนมผลไม้ติดมือไปด้วย pinkplayroom กลับมาแล้วค่ะ วันนี้ขอเสนอหนังสือเล่มนี้เลย ระยะทางของกระต่ายกับเต่า หนังสือเล่มนี้นะคะ เป็นหนึ่งในชุดเรียนรู้คณิตศาสตร์จากนิทานของอาจารย์ปรีดาปัญญาจันทร์ค่ะ เล่มนี้นะคะ เป็นการแข่งขันระหว่างกระต่ายกับเต่า แต่ว่ามันไม่ได้แข่งขันในป่าแบบเดิมๆนะคะ มันแข่งขันวิ่งผ่านเมืองค่ะ เราไปดูกันนะคะว่าเล่มนี้อาจารย์ปรีดาจะสอดแทรกเนื้อหาดีๆไว้อย่างไรค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้นะคะ กระต่ายกับเต่าเขาก็จะมาวิ่งแข่งประจำปีกันค่ะ เต่าเอาแผนที่มาดูนะคะ เต่าขอเลือกทางเลี่ยงเมือง เพราะว่าระยะทางสั้นกว่าค่ะ แต่กระต่ายมั่นใจว่าตนวิ่งเร็วนะคะ ก็เลยยอมเลือกเส้นทางที่เข้าเมืองคดเคี้ยวค่ะ เริ่มออกวิ่งนะคะ กระต่ายวิ่งผ่านบ้านคุณนกกระสาลองดูนะคะว่าคุณนกกระสาทำอะไรบ้านแม่แพะที่มีลูกแพะถึงเจ็ดตัวค่ะ เดินผ่านร้านตัดเสื้อโบกมือทักทายลูกหมูสามตัว ระหว่างทางนะคะ กระต่ายก็ผ่านร้านขายของมากมายค่ะ แวะซื้อน้ำผึ้งขนมผลไม้ติดมือไปด้วย โอ้ แวะช่วยสิงโตออกจากกรง คุณกระต่ายเห็นหมานั่งร้องไห้อยู่เพราะทำเนื้อตกน้ำ กระต่ายก็เลยช่วยเก็บเนื้อขึ้นมาให้ ก่อนถึงเส้นชัยกระต่ายนะคะ ก็ไปช่วยหนูน้อยหมวกแดงกับหมาป่าเก็บดอกไม้ไปฝากคุณยายด้วย ที่เส้นชัยนะคะ เต่ายืนยิ้มรออยู่อย่างภูมิใจแล้วค่ะ กระต่ายนะคะ รู้ตัวว่ามัวแต่ทะเลถลายค่ะ แล้วเขาก็เอาของที่ซื้อมาฝากเต่าด้วยความยินดีค่ะ แล้วบอกว่าคราวหน้าเราไปเที่ยวในเมืองด้วยกันนะ ครูปรีดาอยากบอกนะคะว่านิทานเรื่องนี้คุณครูเนี่ยมีความตั้งใจที่จะสอดแทรกสิ่งดีๆให้เด็กๆได้เรียนรู้ไว้มากมายค่ะ ว่าการแพ้นะคะของกระต่ายครั้งนี้ไม่ได้เป็นการแพ้ที่ต้องเศร้าเสมอไปค่ะ ความรู้นะคะก็เป็นการวัดระยะทางหน่วยเมตรกิโลเมตรนะคะ หน่วยเป็นไมล์นะคะว่าคืออะไรค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปดีๆในตอนหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ